โอ้ นี่นะครับผมร่อง โอ้สวยๆเลย
ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ
สูงด้วย ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ นี่ก็หลังจากที่เราได้คาดเอาไว้แล้วนะครับวันนี้ก็มายกร่องนะครับ ก็ใช้เป็นเป็นยันม่าร์ TF ร้อยยี่สิบ DI นะครับมายก ล้อยางเนาะ นี่คันนี้ก็อาจจะหน้าอาจจะจิ้มๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ยก ร่องได้นะครับนี่ เห็นกันหรือเปล่าเนาะ นี่ครับร่องก็สูงๆเหมือนกันนะครับนี่ แต่หัวนี่จิ้มๆหน่อยๆนะครับ โอ้ ร่องพอดีพอดี นี่นะครับผมร่อง โอ้สวยๆเลย สูงด้วย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ มาแล้วนะครับ โอ้ท่อคันนี้นี่ผมเลยชอบจริงๆนะครับ เสียงนี่ มันยาวๆหน่อยๆนะครับเสียงมันก็นุ่มๆใหญ่ๆคำรามคำรามหน่อยๆนะครับเสียงมันไม่เหมือนกับท่อสั้นเนาะ มันจะออกแบบแตกๆนะครับ โอ้ นี่ วันนี้ก็ยกแค่คันเดียวนะครับ วินเครื่องที่ใช้นี่ก็จะเป็นวินเครื่องหน้าหกนะครับ วินเครื่องหกนิ้วหลังก็ประมาณสิบนะครับ วินเดิมนะครับข้างหลัง สงสัยยก ร่องมันนาปรังนี่ผมต้องทำอย่างนี้บ้างแล้วนะครับ ต้องหาข้อต่อมาต่อนะครับข้อต่อล้อเนาะ ต่อหนึ่งข้างนะครับ มันจะได้พอดีเลย นี่ครับ ยันมานี่ทำงานแบบนี้นี่ประหยัดมากนะครับ หนักเครื่องหน่อย <laughs> แล้ว โอ้ ร่องกำลังสวยนะครับ ลูกสบายเลยแหละครับผมอย่างนี้นี่ เดินเสียบเอาเสียบเอานะครับ ทางภาคไหนทางไหนเนาะผมเห็นเขา นั่งอยู่บนรถไถนะครับรถไถก็ยกร่องไปด้วยคนเสียบก็เสียบไปด้วยพร้อมนะครับนั่งอยู่บนรถไถเลยโอ้ เห็นแล้วก็โอ้ยอย่างสบายนะครับชิวๆเลยร่มใบหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าของของจังหวัดไหนเนาะ สบายเลยครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะ นี่ ตัวนี้โครงสร้างพันสามนะครับแต่ว่าเราถอดออกผานหน้าผานใบหนึ่งนะครับ ก็เลยเหลืออยู่ผานสองสองใบนะครับ นี่ แล้วเวลาเราไปเราก็เหยียบร่องไปเลยมันจะได้ไม่ไม่ เบี้ยวนะครับ ไปตามร่องเลย นี่ นี่ ตอนนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยๆนะครับแดด ก็หน้าแดดพอดีเลย ผานมันงัดนะครับต้องยกผานหน่อยๆ <laughs> คันนี้นี่ผานตัวหลังนี่มันผานของรถใหญ่นะครับมันก็ใหญ่ๆหน่อยๆนะครับ ก็ผานรถใหญ่ที่เขา ถอดออกนะครับมาใส่ ไม่แน่ใจว่าอยู่ใบประมาณเท่าไหร่เนาะ เนี่ยครับผมใหญ่ๆหน่อยๆนะครับผ่านหลังเลย แดดดีจริงๆเลยวันนี้นี่สงสัยฝนจะตกอีกนะครับ ตกทุกวันเลยครับช่วงนี้ ตกจนมันจะเน่า <laughs> มันนาเลยคิดแล้วคิดอีกนะครับกลัวฝนตกหนักมันจะเน่านะครับ น้ำนี่ยังไม่แห้งเลยนะครับบางจุดก็ขังอยู่นะครับในมันของผมนะครับ โอ้ชิวๆเลย <laughs> เป็นยังไงบ้าง <laughs> ทีแรกนี่เอาเครื่องเล็กนะครับ ยกร่องแต่ว่ามันยางมันรั่วนะครับ แล้ว นี่ก็ น่าจะอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ